เดี๋ยวมาซ่อมสวิตช์กระจกรถยนต์นะครับที่พังกันนะครับ ตัวนี้วงจรข้างในยังปกตินะครับแต่ว่าตัวที่ดันสปริงนะครับ ตัวที่ดันสปริงแตกนะครับ ทำให้ไม่มีตัวค้ำสปริงนะครับ เวลากดมันก็จะไม่เด้งขึ้นนะครับ ปกติถ้ากดปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นนะครับหรือว่าโยกขึ้นมันก็จะเด้งกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่สปริงให้ดูครับถ้าใส่สปริงเข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวนี้เวลาเรากดมันจะเด้งขึ้นเหมือนเดิมนะครับ กดแล้วมันจะดีดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะมาซ่อมกันนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะ diameter ประมาณสี่มิลพอดีครับเราจะตาบนะครับ ตาบเกลียว เอ็ม ห้า นะครับแล้วก็ไขหนอนดันไว้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ที่แตกนะครับตัวที่ค้ำสปริงแตกนะครับ ไขตาบลงไปเลยนะครับขันตาบลงไปนะครับ เอาลงไปลึกนะครับลึกประมาณ ให้ได้ตัวหนอนพอดีครับความลึกของตัวหนอนพอดีนะครับ ข้างในก็จะเป็นเกลียวนะครับเป็นเกลียวแล้วเราก็จะเอาสปริงใส่นะครับ แล้วก็ขันหนอนยึดไว้นะครับ น่าจะมองไม่เห็นนะครับ พอตาเกลียวเสร็จแล้วนะครับก็ใส่สปริงเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้สกรูตัวหนอนนะครับ ขันล็อกไว้นะครับ ตัวนี้เราก็จะปรับได้นะครับ สมมติถ้าว่ามันแข็งมากแล้วก็คลายออกอีกก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะ ขันลงไปลึกประมาณเสมอกับไอ้ตัวกดพอดีนะครับ เสร็จแล้วครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมครับเวลากดปุ๊บก็จะเด้งขึ้นนะครับกดก็เด้งขึ้นครับ กดติดปล่อยดับครับ โยกขึ้นก็ได้ครับเวลากระจกขึ้นนะครับ กระจกขึ้นก็โยกขึ้นครับโยกขึ้นก็จะเด้งกลับลงมานะครับ อันนี้พอเป็นแนวทางนะครับเผื่อใครที่ไม่อยากจะซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับอยากใช้ของเดิมนะครับ แต่มันก็จะไม่สวยหน่อยนะครับ เราก็จะจะเอาสีเอาอะไรมาพ่นให้มันเนียนๆก็ได้ครับ โอเคครับขอบคุณครับที่รับชมครับ